สวัสดีครับพบกับช่างลงกึงดอทครั้งนี้มาดูวิธีการรับคมดอกสว่านซึ่งผมได้มาจาก youtube คับนี่เป็นอ่าเดีโอที่ไก้่านน่าจะทำมาจากประเทศรัสเซียนะครับอันนี้เป็นการเขาตั้งจิกนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยบังคับ แนวของดอกสว่านนั้นให้ได้มุมปลายดอกสว่านนั้นที่ร้อยสิบแปดองศาเอาคุลักษณะนีองของการตั้งจิตทำอุปกรณ์เพื่อที่จะช่วยให้การรับคมนั้นง่ายขึ้นเป็นแผ่นอลูมิเนียมฉากนะครับ มาต่างๆแนวเส้นซึ่งแนวเส้นในนี้ก็มาจากคล้ายๆกับตัววิดีโอตัวที่แล้วนะครับเรื่องวิธีการรับผมดอกสวรค์แบบที่หที่ผมไลงนะครับเอาดอกสว่านนะครับมาทากับตัวจิตนะครับซึ่งจะทำให้การประคองมือนั้นง่ายขึ้นนะครับ ให้แนวคมตัดนะครับอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับแนวคมตัดอยู่ขนานอยู่กับพื้นคมตัดของคมทั้งสองคมใั่เข้าไปแล้วก็ยกปลายขึ้นนะครับดั่างนี้ไปแล้วก็ทำอย่างนี้ทั้งสองคมตัดได้ได้มุมแล้วก็ ปลายดอกสวานเท่ากันแล้วก็ได้ความยาวเท่ากันการใช้ตัวประกบตัวจิกนะครับที่มาช่วยงานจะทำให้การประคองมือนั้นง่ายขึ้นนะครับเมื่อเราเปลี่ยนคมตัดไปคมหนึ่งมาคมที่สองก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องของมุมดอกสว่านนะครับทั้งสองข้างนี้ก็จะได้มุมเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ดูเพื่อรับคมทั้งสองคมให้มีความยาวคมตัดที่เท่ากันนะครับดูแล้วการใช้อุปกรณ์ตัวจิกตัวนี้นะครับมาช่วยประคองดอกสว่านเนี่ยทำให้การทง,งานนั้นง่ายขึ้นเยอะอันนี้เป็นจากในรูปนี้นะครับก็เป็นรูปของลายดอกสว,ากสวา่านที่ คม,นะค,มคมตัดนะครับความยาวคมตัดนะครับจะต้องเท่ากันทั้งสองคมตัดนะครับซึ่งวิธีการวัดความยาวคมตัดเนี่ยถ้าเรามีเกจวัดมุมดอกสวา่านเราก็าจะสามารถวัดได้ง่ายขึ้นนะครับ,นะรบอย่างตรงนี้ถ้าเขาใช้จิกในการประคองมุมดอกสวานะ่านเพราะนั้นเราไม่ต้องมาเช็คเรื่องของมุมดอกสวา่านมุมคมตัมด ขอ,ของทั้งสองคมตัดว่าจะเท่ากันหรือไม่นะครับเพราะดันชิดแนวเดียวกันทัง้งเรื่องของความยาวคมตัดนะครับเมื่อเราวัดความยาวคมตัดแล้วเนะี่ยคมไหนสั้นกว่าเราก็มาเจียเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้ความยาวคมตัดนั้นมากขึ้นนะครับความยาวคมตัดทั้งสองคมถ้าเท่ากันนะครับมุมปลายดาวสวาน วร,รวมทั้งมีมุมหลบหลังที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้อดอกสว่านนั้นเจาะรูดได้มีประสิทธิภาพเศษออกมาเทาา่ากันเศษไหลออกมาทางสองคมตัดเท่าๆกันมันเหมือนกันนะครับส่วนรูปนี้เขาจะโชว์ว่ามุมหลบหลังนั้นเป็นลบนะครับซึ่งมุมแบบนี้นะครับก็จะทําให้การเจาะ ไม่ดีนะครับคือเจาะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้จะทาคลิปวิดีโออันนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันกับช่างกึง .com อได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ